ไม่เออแยมทาขนมปัง
ไหนน้องพลอย กินอะไรครับลูกเขาเรียกอะไร
กินผัก
อาหารเช้าครับ
ข้าวเช้าครับไข่เจียว
เขาเรียกอะไรครับ
ไข่ดาว
เรากินอาหารเช้ากันครับมีอะไร
เบคอน
ไหนหมีภู
เนยอะไรหมด
เขาเรียกอะไรครับ
ไข่ เนย
จิ้ม
แฮมอะไรนะ แยม
เดี๋ยวแม่ทำให้ครับ
มะเขือเทศ
แม่แม่ขอกินอันนี้หน่อยแม่สับหน่อย
ว้าว สุดยอด น่ากินแล้วกินเลยดีกว่า
น้องภู จิ้มขึ้นมาลูก
ตอนนี้อยู่ที่ไหนลูกตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่พิษณุโลกครับ
ที่จูโร่
ไม่มีครับเลย
น้องพลอยอยู่ที่ไหนครับ
เยี่ยมรูโน่ครับ
อ่า
เหนื่อย
ฮานู
ขอกินไข่เจียวหน่อย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
เนย ภูมาแม่ทำให้ครับ